ก็สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีนักแสวงโชคทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาชมตัวเลขพารวยหวยสูตรนะครับ ก็ เมื่อวานนะครับ ผลรางวัลก็ออกไปแล้วนะครับ ก็ยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ ส่วนท่านที่ งวดนี้ยังไม่มีโชคนะครับ ก็ตามต่อในงวดต่อไปนะครับทุกท่าน สูตร 4 สูตรนะครับ 4 สูตรเด่นบน 16 มิถุนายนนะครับ ที่ลงไปก่อนหน้านะครับ มา ก็เข้านะครับทุกท่าน เด่น สรุปก่อนนะฮะสรุปก่อน ก็เด่น 90 094 นะครับ เด่น 094 ก็ มานะครับเลข 9 มาตัวเดียวนะครับวันนี้ ชน 094 นะครับเด่นบนชนแล้วมานะครับ วันนี้ไม่พลาดนะครับ 094 มา 9 นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็ <coughs> ตัวเลขเยอะจัง นะฮะ โอเคนะครับ เอาเรามาเริ่มกันที่สูตรเด่นบนนะครับ เด่นบนหนึ่งนะครับ เพราะว่า งวดที่แล้วก็ ให้ไปที่ 9034 แล้วก็ออก 967 นะครับ เด่นบน 1 นะครับ เด่นบน 1 นะครับ ประจำงวด กรกฎานะครับ 1 1 7 นะครับ 2563อย่างนี้ก็ได้นะครับ เข้าใจ สูตรนะครับ สูตรก็ใช้ ผลรางวัลของงวดที่แล้วนะครับ มาเป็นตัวคำนวณนะครับ 516 นะครับ 967 นะครับ 516 967 นะครับ เราใช้ หลัก แสนสองครั้งนะครับ แล้วก็หลักพันสองครั้งนะครับ แล้วก็หน่วยอีก3ครั้งนะครับทุกท่าน ก็จะได้ ได้5นะครับ5บวก5นะครับบวก6นะฮะ บวก7นะครับ ได้เท่ากับ5บวก5เป็น10บวก6เป็น16 16บวก6เป็น22นะฮะ22บวก7เป็น29 29บวก6เป็น3บวก7เป็น36นะฮะ36บวก7เป็น43นะครับทุกท่านได้43นะครับ43เด่นตัวแรกของเราคือเลข3นะครับ แล้วก็ บวกเพิ่มไป1ก็เป็นเลข4นะครับ ตัวที่3บวกเพิ่มไป3นะครับ4บวก3ได้7นะครับ ตัวที่4บวกอีก1นะครับ7บวก1ได้8นะครับทุกท่านก็จะได้3 4 3 4 7 8นะครับเด่นบน1นะครับงวด วันที่1กรกฎาคมนะครับ2563นะครับเด่นบน1นะครับ ถ้าดูสถิติก็เดินดีนะครับก็ให้งวดที่แล้วก็มานะครับทุกท่าน ก็มานะฮะ อันนี้เป็น ใหม่ที่ผมลงงวดวันที่16มิถุนายนนะครับ ก็เดินดีนะครับ นะครับ ผลรางวัลก็9 6 7นะครับมา วันนี้ก็เข้าไปที่เลข 9นะครับตัวเดียวนะครับ ไม่รู้มันจะมาอีกหรือไม่นะครับงวดต่อไปนะครับแต่ว่าก็น่าติดตามนะครับทุกท่าน9 6 7นะครับ ก็เข้ามานะครับตัว2ตัวนะครับทุกท่าน สูตรนี้นะฮะเด่นบน1นะครับ ทีนี้ หวยไทยนะครับสรุปลงในใบเดียวเลยครับเด่นบน1หวยไทยนะครับหวยไทยนะครับหวยไทยเด่นบนเดินดี2นะครับทุกท่าน เด่นบนเดินดี2งวดที่แล้วก็เข้านะครับทุกท่านนี่9 6 7นะครับ9 6 7นะฮะ9 6 7ก็ เข้าไปที่เลข6นะครับตัวเดียวนะครับนี่ มาตัวเดียวนะครับวันนี้งวดที่แล้วมา2ตัวนะครับ วันนี้เข้าที่หลัก10นะครับทุกท่านนะหลัก10นะ ก็ยังเดินอยู่นะครับ สูตรนี้นะครับ เรามาดูงวด วันที่7กันครับ แล้วก็ใช้สถิตินะครับ มาดูงวดนี้กันนะฮะงวดที่17นะครับ แป๊บนึง หวยไทยเด่นบนเดินดี2นะครับ หวยไทยนะครับ เด่นบนเดินดีนะครับ 2นะครับ สูตรแรกนะครับได้3 4 7 8นะครับมาดูสูตรที่2ครับ สูตรที่2สูตรที่2ใช้หน่วย ครั้งที่1นะครับหน่วยครั้งที่1คือเลข หน่วยครั้งที่1คือเลข6นะครับทุกท่าน ดูครับ หน่วยครั้งที่1นะครับ คือเลข6นะฮะเลข6นะครับ ได้6นะฮะ บวกกับ หน่วยครั้งที่2นะครับหน่วยครั้งที่2คือเลข2นะครับบวก2นะ แล้วก็บวก1คงที่นะครับ แล้วก็บวกด้วย1นะครับคงที่นะครับ ก็จะได้นะครับ 3 <coughs> ตัวเด่นผลนะครับ6บวก2ได้8 8บวก1ได้9นะครับวันนี้ได้9นะตัวแรกนะฮะเด่นตัวแรกได้9นะครับ เด่นตัวที่2นะครับ เด่นตัวที่2ก็นับเพิ่มไปเลยครับ เป็น10หรือ0นะครับและเด่นตัวที่3ก็ เป็นเลข1นะครับทุกท่าน901นะครับ เด่นบนเดินดีสูตรที่2นะครับ ถามว่า มันเดินมากี่งวดนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ นี่ฮะ เดินมันก็มีผิดมากมันมีอยู่ผิดอยู่งวดเดียวนะฮะนอกนั้นก็มาดีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับแล้วก็หยุดไปนะครับ มันมาหยุดอยู่งวดนี้1งวดนะฮะ แล้วก็มาต่อนะครับทุกท่าน1 2 3 4 5 6 7นะเป็นงวดที่7นะครับ งวดที่8ก็ ที่คำนวณได้เมื่อกี้นะครับก็เป็น901นะครับ901นะครับ901ประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ1 เดือน 7นะครับ2563นะครับ ได้มานะครับอย่างนี้นะครับ ต่อไปเป็นสูตรไหนอีกเอ่ยเดี๋ยวก่อนนะฮะ ตัวไหนที่เข้ามันก็มีสูตรหลุดสูตรเข้านะครับทุกท่าน สูตรหวย2เด่นบน3เด่นบน3อยู่ไหนเอ่ย ใช่ครับ เด่นบน1 4สูตรเด่นบนชนแล้วมาอันนี้ก็เข้าอยู่นะ โอ้เยอะจังหาไม่เจอเลย อยู่ไหนนะ แบบนะครับทุกท่าน ไม่เจอนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับหาไม่เจอไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ ยังไงก็ตามนะครับเลขล็อกบนนะฮะเลขล็อกบนกันแถมเลขล็อกบนไปครับ เลขล็อกบน นะครับ เลขล็อกบนก็ เหมือนเดิมนะครับเลขล็อกบนอย่าลืมนะครับทุกท่าน3 4 5 6 7นะครับเลขล็อกบนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับติดไว้นะครับ ไม่เคยหลุดเลยนะครับ4 5ตัวเนี่ยมาตลอดมาทุกงวดเลยนะครับทุกท่าน เป็นยังไงก็ไม่รู้มันกับล็อกไว้เลยนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับ